อันนี้นะคะเป็น free size นะคะ แล้วก็สีสวยมาก เป็นสีเขียวจักรพรรดิ เป็นหยกพม่าธรรมชาติเนื้อแก้ว Type A นะคะ แล้วตัวเรือนเนี่ยล้อมเพชร ชุบทองคำขาวค่ะ บางทีนะคะชุบเงินเนี่ย ถ้าอยู่ภาคตะวันออกนะคะ จะทำให้เงินเนี่ยออกดำหรือเหลืองได้นะคะ อันนี้ อันนี้ตัวเรือนชุบทองคำขาวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ลอกไม่ดำนะคะ ทองคำขาว แล้วก็ตัวแหวนนะคะ เป็น free size นะคะ free size หมายความว่าท่านสามารถขยับไซส์ได้นะคะ ขยับไซส์ได้ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะซื้อไปเพราะเนื้อหยกแล้วไปทำตัวเรือนใหม่เองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นทองคำนะคะ หรือจะเป็นพิงโก หรือจะเป็นทองคำขาวหนาๆ หรือจะเข้าตัวเรือนเป็นเพชรแท้ก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินเราทำตัวเรือนไม่แพงมากนะคะ เพราะว่าถ้าแพง ถ้าเป็นทองคำแท้ ถ้าเป็นเขาเรียกพิงโก หรือเพชรแท้เนี่ย จะทำให้อัพราคาอัพขึ้นไปทำให้เอื้อมยากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เดี๋ยวปุ้มใส่ให้ดูเนาะ สวยมาก เดี๋ยวถอดแหวนปุ้มก่อนเนาะ ดูระหว่างอ่ะปุ้มจะชอบหยกเนื้อแก้วมากๆเลย ที่ปุ้มใส่อยู่เนี่ยเป็น Type B นะคะ Type B เนี่ยพอเห็น Type A เนี่ย โอ้โห อยากได้ขึ้นมาเลยค่ะ สวยมาก สำหรับวงนี้เนี่ย ใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิง เขาบอกการใส่แหวนนิ้วชี้เนี่ย ก็จะช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีเราจะแบบมีบริวารเนาะ แล้วก็หน้าที่การงานนะคะ แหวนนิ้วชี้ ยิ่งเป็นหยกเขียวเหนียวซับแบบนี้นะคะ ก็ดึงดูดในเรื่องของการงานการเงินที่ดีเข้ามานะคะสำหรับแหวนดีไซน์นี้นะคะ เป็นหยกพม่า Type A ค่ะนะคะ แล้วก็ดีไซน์เป็นทรงสี่เหลี่ยม คุณผู้หญิงก็ใส่ได้ คุณผู้ชายก็ใส่ดีนะคะ สวยทั้งคู่เลยนะคะ บางท่านชอบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ชอบสีเขียวจักรพรรดินะคะ โอ้บอกตรงเลยค่ะว่าสวยมาก ของจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ แล้วตัวเรือนนี่ชุบทองคำขาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ล้อมเพชรเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ สำหรับสองวงนี้เนี่ยจาก สามหมื่น ขายหน้าร้านอยู่ที่ สามหมื่น นะคะ วันนี้จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เป็น free size ค่ะ นะคะ free size ปรับไซส์ได้ สวยมาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เห็นไหมคะ บอกแล้วว่า ใครที่อยากได้ เอ่อ แหวนเนื้อแก้ว TYPE A ไปครอบครองนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะ เพราะว่าราคาที่นี่เบามากนะ อย่างถ้าไปประเทศสิงคโปร์นะคะ ถ้าประมาณนี้นะ โอ้ หลายแสนอยู่นะคะ กะรัตหนึ่งเนี่ย เห็นอันนี้น่าจะประมาณเกือบๆห้ากะรัตเนาะ บางที่เนี่ย สามแสน สองแสน หลักแสนนะคะ แต่ถ้าเป็นหยกของศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินนะคะ อันนี้เป็นก้อนหยกเก่าโบราณนะคะ แล้วทางศูนย์ใหญ่เนี่ย ก็แบบว่าไม่ได้เอากำไรมากมายเลยค่ะ เอาแค่ค่าแรงช่างเนาะ แล้วก็ก้อนหยกเนี่ยก็เป็นก้อนหยกเก่าโบราณ แล้วเราก็นำมาเจียระไนใหม่นะคะ ให้ช่างนำมาเจียระไนใหม่ เพราะว่าทางศูนย์ใหญ่มีโรงงานนะคะ ขนาดกลางอยู่ที่ศูนย์ใหญ่นะคะ ท่านใดนะคะที่อยากจะชมหยกแบบอลังการอลังการนะคะ ไปที่ศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน ศูนย์ใหญ่ของเรา รับรองว่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครไปจะต้องตื่นตาตื่นใจ แล้วก็มีความสุข ขนาดปุ้มไป ห้าหก ครั้งนะคะ ปุ้มยังอยากจะไปอีกเลย เพราะว่ายังชมไม่ทั่วเลยค่ะ ยิ่ง ยิ่งวันไหน ยิ่งล่าสุดที่ปุ้มไปมานะคะ แล้วปุ้มไปทำคลิป ก็จะมีโอกาสได้ชมผลงานนะคะ หยกจักรพรรดินะคะ ตาในแต่ละราชวงศ์นะคะ หยก TYPE A ได้แบบว่าพิจารณาความสวยงามของเขาเนี่ย โอ้โห แบบไม่เคยเห็นที่ไหนก่อนเลย มีบุญมากๆเลยนะคะ อ่า รอท่านสมาชิกนะคะ มาจับจองเป็นเจ้าของนะคะ ผมจะให้ดูนะคะ สี่เหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ให้ดูทุกนิ้วเลย ตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนเป็นชุบ ทองคำขาวนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน สนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะคะ ขออนุญาตทักทายท่านสมาชิก สวัสดีค่ะ ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ คุณบริษา คุณแก้ว คุณแก้วเนาะ คุณอันธิกา คุณมกอชีนะคะ พี่อู๋สวัสดีค่ะ พี่ คุณเพียบ คุณทวินนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์น่ารักมากเลย ขอบพระคุณนะคะ จะได้มีท่านสมาชิกเพิ่มขึ้นนะคะ แหวนสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแก้ว Type A นะคะ เมื่อก่อนนี้ทางสาขาชลบุรีจะมีแต่ Type B นะคะ ถ้าเป็นเนื้อแก้ว ตอนนี้เนี่ย ทางท่านประธานใหญ่เมตตามากเลยนะคะ ส่งเนื้อแก้วนะคะ Type A สีเขียวจักรพรรดิเนี่ยค่ะ บางคนก็จะเรียกว่า Imperial Jade นะคะนำมานะคะ คอลเลกชันใหม่ๆนำมาให้ท่านสมาชิกจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สวยงามมาก ใส่แล้วไฮโซค่ะ มีอยู่ เดี๋ยวให้ดูอีกวงหนึ่งนะคะ วงใหญ่ วงใหญ่มาก เนื้อหยกเยอะ นี่วงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็ราคาเดียวกันนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้จำง่ายๆนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อ้าว เดี๋ยวใส่ให้ดูสนใจวงไหนนะคะ ก็ทักมาได้ค่ะ เป็นแหวนหยกเนื้อแก้ว Type A เขียวจักรพรรดินะคะ Type A นะคะ ย้ำว่า Type A ค่ะ อันนี้จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ก็เป็นเหมือนแบงค์ดอลลาร์นะคะ เข้ากระเป๋าเราสวยมาก สวัสดีค่ะ พี่อำนาจ พี่ทวิน หนูน่ารักมาก ขอบคุณ คุณจิรพรนะคะ คุณอันธิกา แหวนสวยมากค่ะ คุณสัญญาสวัสดีค่ะ สวยมาก หมื่นห้าเท่านั้นเองนะคะ แล้ว แล้ววงนี้เนี่ย อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ ส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสวงนี้เนี่ย ไม่ถึงหมื่นค่ะ เดี๋ยวปุ้งถอดออกก่อนเนาะ ท่านใดสนใจวงไหนก็นะคะ ทักมาได้เลย เดี๋ยวให้ดูวงที่ไม่ถึงหมื่นเนาะ อ่ะ จะได้เห็นกันชัดๆ สวยนะคะ สวยสวย หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ free size ค่ะ ถอดก่อน ใครได้ล็อตนี้ไปคุ้มค่ามากนะคะ ต่อไปเนี้ยหยกเนื้อแก้วอาจจะไม่มีราคานี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าได้ราคานี้ไป อันนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคา หลัก พันกันบ้างเนาะ อันนี้ดีไซน์สวยมากเลยค่ะ วงนี้ดีไซน์สวย ตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนชุบทองคำขาวนะคะ แล้วก็ล้อมเพชรน่ารักตะมุตะมิ สวัสดีพี่กำพลนะคะ อ่า ปุ้มส่ง เป็นหยกเนื้อแก้วเขียวจักรพรรดินะคะ ด้านหลังเนี่ยเราจะปิดไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อ เขาเรียกว่าความสวยงาม และก็ ทำให้ แข็งแรงทนทานนะคะ ใส่กันยาวๆไปเลย ที่ท่านชมอยู่ตรงหน้าเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกวงเลยนะคะ ดูใกล้ๆ สวยมาก หยก พม่า ธรรมชาติ เนื้อแก้วไทยเอ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหลักพันกันบ้างค่ะ มีทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ มาดู สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ ราคา ติดกัน อ่ะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่ปุ้มบอกว่าราคาไม่ถึง หมื่นเลยนะคะ ปกตินะคะ ขายหน้าร้านนะคะ อยู่ที่ สองวงนี้สวยมากเลยค่ะ เขียว เขียวได้ใจจริงๆเลยค่ะ เขียวเหมือนกำไลที่ปุ้มใส่เลยนะคะ จากราคาหน้าร้านอยู่ที่สองหมื่น จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เห็นไหมคะ ไม่ได้โม้ เห็นไหมคะ หลักพันเท่านั้นเอง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ free size นะคะ แหวน หยกเนื้อแก้วทุกวง free size หมดเลยนะคะ เอามาดูแบบ แบบยาวกันบ้างค่ะ อุ๊ยวงนี้สวยค่ะ วงนี้ดีไซน์สวยมาก ตัวเรือนนะคะ ตัวเรือนชุบทองคำขาวค่ะ ไม่ลอกไม่ดำแน่นอนนะคะ ต่อให้อยู่ภาคตะวันออกจะแดดแรงแค่ไหน ทองคำขาวนี่ ก็ทำให้ยกระดับขึ้นมา อ่ะ อยากให้ดูวงนี้จังเลย วงนี้สวยมากค่ะ ดีไซน์น่ารัก เป็นเงินชุบทองคำขาวนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยมาก แหวนนี่ถือว่าเป็นเครื่องประดับที่แบบว่าขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคนไทยอะค่ะจะชอบใส่แหวนเนาะ อย่างน้อยๆ ไม่มีไม่มีก็ขอให้มีแหวนสักวงนะคะ ที่เป็นเครื่องประดับ เดี๋ยวปุ้มโชว์ให้ดูหลายๆวงนะ อ่า อันนี้จะเป็นดีไซน์สี่เหลี่ยมผืนผ้า ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวจะมีรูปปีเสียด้วยนะคะ อ่ะ วางไว้ ทุกวงนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวยๆทั้งนั้นเลย ของจริงสวยกว่านี้อีกนะคะ ในกล้องว่าสวยแล้วนะคะ ของจริงสวยมาก ใช่ มีคนแซวนะคะ สวยค่ะ คุณ คุณแก้วดีไซน์มาใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เป็นแหวนเขียวจักรพรรดิหยกเนื้อแก้วค่ะ ราคาคนไทยเลยนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้จะเป็นดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทรง ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีไม่ ไม่เยอะนะคะ มีเท่านี้เอง นอกนั้นก็จะเป็น เอ้ย อันนี้เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ นอกนั้นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ มาเทียบกันจะได้เห็นความแตกต่าง จาก สองหมื่น นะคะ อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกวงเลยค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟังไม่ผิดนะคะ ตัวเรือนนะคะ เป็นเงินชุบทองคำขาว อยู่ที่ว่าท่านจะชอบแบบไหนเนาะ นี่ปุ้มคัดมาแบบสวยๆเลยค่ะ ดีไซน์ใหม่เอี่ยมค่ะ ราคามิตรภาพเลยนะคะ ก็ตีไปหมื่นหนึ่งแล้วทอนปุ้มบาทหนึ่งอะค่ะ ราคานี้เนี่ยหายากมากนะคะ กะรัตหนึ่งเนี่ย โอ้โห เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะคะ อันนี้แค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นหยกพม่าธรรมชาตินะคะ Type A ค่ะ เนื้อแก้ว เนื้อแก้ว Type A เนี่ย ราคานี้ถูกมากเลยนะคะ ถูกมากต้องขอบคุณท่านประธานใหญ่ของเรานะคะ ที่แบบว่า ออกคอลเลกชันสวยๆ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆเนาะ สวยทุกวงเลยค่ะ จาก สองหมื่น จัดโปรอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ สวัสดีคุณเจินค่ะ คุณเจิน โอ้โห ดูสีของเขาสวยไหมคะ ยิ่งอันนี้เนี่ย โอ้โห สวยมาก ทุกวงนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นหยกเนื้อแก้ว Type A ค่ะ free size นะคะ free size สวยมาก ทักกันมาได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูลายปี่เซียะกันค่ะ ผมเก็บก่อนนะคะ ดูลายปี่เซียะกันเนาะ บางคนอาจจะไม่ไม่ชอบเหลี่ยมๆเนาะ ทีนี้มาดูปี่เซียะกัน กลมๆก็มีนะคะ เหลี่ยมก็น่ารักนะคะ วัยรุ่นชอบนะคะ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่า หยกโบราณนะคะ รวมถึงพระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะรูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่หนึ่งนะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะ สำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทังก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยก Type A อันนี้เป็นมุม Type A นะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ สาม แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ